สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Rose on Train อีกเช่นเคย รถไฟที่กำลังจอดอยู่ในชานชาลาที่ 6 เป็นขบวนของ 313 กรุงเทพชุมทางบ้านภาชี อัลสตอม 4126 ทำขบวน เหลือเวลาอีกราว 5 นาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพ เดี๋ยววันนี้มาส่งน้าด้วยกัน อัลสตอม 4125 เครื่องแคทเทอร์พิลล่า 2,800 แรงม้าค่ะสำหรับหัวดีเซลคันนี้ โอ้โห เสียงลั่นมาก ขบวนธรรมดาที่ 313 กรุงเทพชุมทางบ้านภาชี ได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัย สวนกันกับ 284 วันนี้ตัวใหม่นะ 284 ค่ะ วันนี้เขาชานชาลาที่ 5 สวนกันที่ปลายชานชาลา เมื่อกี้มองไม่ทันเลย 4144 อัลสตอม ทำขบวนธรรมดาที่ 284 จอดนิ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ณจอดซ้อนคันกับดาเวนพอร์ต ปูจีอีค่ะ กำลังเข้ามาลากริ้วของขบวนธรรมดาที่ 284โอ้โห แรงมาก เอ้ยยะ ทำไมปู่ลั่นจังเลย น้องอ้ามสวัสดีค่ะ มองไม่เห็นพี่ก็มองไม่เห็น เดี๋ยว เข้าไปในชาน8ก่อน เดี๋ยวค่อยดู 8 ตู้ค่ะ นากำลังจะเข้าไปพัก 4144 อัลสตอม 383 สวยค่ะพี่ เป็นรถดีเซลราง นี่คล่องตัวมาก ดูคนขึ้นละ ไปค่ะ ไปเจอกันที่หัวหมาก เดี๋ยวหนูดูก่อน ถ้าไม่ปวดแขนหนูก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆ ไปแล้วค่ะ 383 ลมโชยมาเลย เหมือนฝนจะตก เดี๋ยววันนี้จะไปไลฟ์อีกครั้งที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ